สวัสดีค่ะวุ่นเรื่องวายมาแล้วค่ะรายการที่จะพูดคุยเมาท์มอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับวายนะคะ เรื่องที่นัทชอบสนใจหรืออยากจะพูดถึงค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาส่องโมเมนต์คู่วินนี่สตางค์ค่ะทุกคน เย้ บอกเลยว่าเป็นการส่องโมเมนต์คู่นี้ครั้งที่2นะคะ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยนัทส่องเป็นสตางค์วินนี่ไป น่าจะส่องช่วงแบบแฟนผมมาทุกคนนัทว่าน่าจะถึงปีอยู่นะสำหรับคู่นี้นะคะ ซึ่งแฟนๆน่ะก็ขอแบบอยากให้มีสตางค์วินนี่ EP 2 มากอะไรอย่างเงี้ยแต่เพราะปกติอ่ะนัทก็ลงเรือสตางค์วินนี่อยู่แล้วใช่ไหมแต่ค่ะทุกคนพอได้ดูซีรีส์เรื่อง VR นัทก็รู้สึกว่าเราต้องส่องโมเมนต์วินนี่สตางค์บ้าง <laughs> เพราะว่าเรือนี้ก็น่าสนใจ เคมีนี้ก็น่าสนใจ เพราะฉะนั้นก็เลยใช้เป็นแบบว่าส่องวินนี่สตางค์ EP 2 กันไปเลยแล้วกัน มันเหมือนกับคู่ภูพาเวลพาเวลภูอ่ะนั่นก็ใส่เป็น EP 1 EP 2 อะไรอย่างเงี้ยไปอะนะ เพราะนั้นว่าเรื่องโพอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันไม่ได้แบบ fix อะไรขนาดนั้น ยังไงเราก็ support น้องทั้งคู่อยู่แล้วนะคะทุกคน โอเค เพราะฉะนั้นไปเดี๋ยวเราไปดูน้องๆกัน ซึ่งแฮชแท็กที่ให้ทีมงานหามานะคะ ก็คือวินนี่สตางค์นะ เพราะฉะนั้นแบบว่าทุกอย่างที่แบบอยู่ในคลิปนี้ก็เป็นโมเมนต์ที่ search มาจากแท็กนี้นะคะ ไปค่ะทุกคนไปดูกัน
ที่รัก
<laughs>
ไม่มีเหรอ
เอาอันนี้คุณ spoil เหรอเอาสมมติว่า
ที่รัก
นี่ดูสายตา cinematic คู่นั้น
มองตากันด้วยมองตาผัดกันมองผัดกันมอง
โอ้โห สายตา cinematic
ชอบเสียงเพื่อนนะไม่ใช่อะไร
ที่รัก
ยาวกว่านี้หน่อย
ขอซบหน่อยได้ปะ
อ๋อนี่นะดูที่เล่นเป็นแทนฟ้าแล้วดูไลฟ์นี้
ดูสายตาเขานั้นเขาเมาอ่ะ ดีปะ โอ้ยที่รักทำไมอ่ะ
เออได้อยู่นะ
เขาเหรอ
พี่ฟ้าอย่าเพิ่งพี่ฟ้าอึบก่อน
อะไรยิ้มอะไรอ่ะที่รัก
เฮ้ยแทนลืมตาด้วย
ที่รักครับ
ประมาณนี้
นะที่รักนะขอซุ้มหน่อยนะครับนะ
ก็ได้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 
นี่ cinematic
น่ารักที่สุดเลย
โอเค
เอาคัดยางร่วมกับ
เฮ้ยให้วินนี่เป็นคนดีๆเฮ้ยอย่าลืมนะซีนแทนกับป้าเนี่ยพี่นิวชอบไม่คัดนะเว้ย
ไอ้วินนี่มึงอ่านผิดนะมันอ่านว่าห้องน้ำอยู่ทางไหน
ไม่มันอ่านว่าไป
แน่ใจเหรอ
โอเค
แต่ว่าผมเชื่อโบมาร์กดีกว่า ห้องน้ำอยู่ทางไหนกูไม่เชื่อมึงกูเชื่อพี่มาร์ค
ผิดครับ
<laughs> เชื่อมาชีวิตเปลี่ยน
หลังจอเนี่ยเขาหวานนะเขาไม่ได้หวานกันแค่ในจอนะคืออันนี้พูดอะไรเนี่ยอันนี้คือเบื้องหลังเนี่ยเบื้องหลังก็หวานนะทุกคนดู นี่ดูหล่อบีบบีบบีบใกล้ใกล้นิดนึงนิดนึงนิดนึงนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละจุ๊บเม่งหน่อยจุ๊บเม่งจุ๊บเม่งนิดนึงจุ๊บเม่งนิดนึง จุ๊บเม่งนิดนึงคือได้ยินกูไหมจุ๊บเม่งจุ๊บเม่งนิดนึง
ไม่เล่นเกมอยู่ไม่เอา
เพลงเข้ากับโมเมนต์มากค่ะทุกคน
จากวันนั้น
ขอโทษนะ
สู่วันนี้
นิ้วหาย3 เซน
พี่วินนี่
พี่วินนี่ เป็นไงอ่ะ จบรายการนี้พี่ตาต้องอ่ะไปเรียนการแสดงเพิ่มหน่อย สุดท้ายแบบรู้ตัวอีกทีเอ้ย จริงเหรอโดนฟันนิ้วแล้วร้องกันอ่ะ
เย็บปะ
ไม่เย็บครับตอนแรกหมอบอกให้เย็บแต่ไม่เย็บเดี๋ยวไม่เท่เดี๋ยวไม่เท่เดี๋ยวไม่เท่
ผมไม่อยากเย็บไงผมก็เลย
เท่แบบวินนี่ก็เลยไม่เย็บครับผมแผลเป็นที่คิ้วนี่มันจะเท่ใช่ นายมีเป้าแผลเป็นอ่ะ
ไอ้ยา
วินนี่ต้องเตรียมของแล้ว
ครับขอล้านหนึ่งได้ไหมขอล้านหนึ่ง เอาไปล้านใจแทนแล้ว
เอ้ย ไม่สตางค์ทิ่มคอค่ะ
เอาติ้งเนี่ยวินนี่หายไปไหน
นอนครับ
หวานเสียบ
หวานเสียบ
ยินกับหูเนื้อของตัวเองนะ
โอ้โหนี่วันนี้ผมได้ยินตาเนื้อแล้วผมต้องได้ยินหูเนื้อด้วยเหรอ
มาซ่ามันจะมีความแบบเหมือนผสมโซดานิดๆอะ
แม้มาจะเร็วแค่ไหนแต่วันนี้ยังไงมาก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ
This is a drama.
เอ้ย
The drama.
น่ารัก
잠이 들 때까지 한 번 더 울리지 않는 핸드폰을 들고 요즘 따라 내 거인 내 거 아닌 내 거 같은 너
อุ้ย <laughs> ยังแอบแบบมีกลับไปหามาว่าเจ็บเปล่า
我爱你你爱我吗
ผมอ่านได้ มา กูอ่านหนังสือได้ไม่ได้ ผมเล่าว่ากี่เทคใครจะผิดมากกว่ากัน ไม่ ใจเย็น ถ้ารอบเดียวผ่านถ้าผม เนี่ยเขาว่ารอบมึงยังพูดว่ารอบ
คลิปนี้ไม่เคยดูเลยอ่ะเดี๋ยวนะไปหาดูก่อน
อ่ะได้จับเวลาด้วย
ของไอ้ฉี
พูดเร็วกว่าอ่ะได้มาจับเวลารบกวนมีคนนึงจับเวลาหน่อย
เพลงของเธอฉันตั้งใจ
กลัวมันจะเป็นเพียงรักที่เธอนั้นมองผ่าน
แต่มันเป็นเพลงหวานๆที่มีความหมาย
กลัวเธอจะไม่ซึ้ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
More glass of champagne and you know I'm the first to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the best thing. But now I know I perfectly let you go. Give my love to go, hope it's worth it. I'm the first to say that I'm not perfect.
ที่ฉัน
ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมา ที่เดียวกันนี้เพื่อจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคำหนึ่ง ข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นเธอด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ
โอ้ยเดี๋ยวนะจะไปฟังนะจะไปดูคลิปนี้ ไอ้ย่าไอ้ย่า มันคือของกินเหรอ
จริงโคตรน่ารักเลยแบบว่าคือผมมานั่งตรงข้ามเขาใช่ปะแล้วแบบว่ามันก็จับอย่างนี้ใช่ไหมผมก็คือผมเลี่ยนอยู่แล้วไงไอ้นี่ก็โอ้ยพอแล้วโอ้ยแล้วก็ยิ้มโอ้ยพอแล้วฮะ เอ้าผมไม่ได้มองผมมองตรงนี้
เอ้ย
กลัวดิกลัวดิไม่ยอมเล่นกลัวดิ
ไม่กลัวอยู่แล้ว
กลัวดิ
<laughs>
หน้าใสมาก ทำไมอ่ะ โหหน้าใสหน้าเป็นสะใภ้แม่เรามากเลย
ไอ้ยา ไม่แล้วทุกคนคือใช้แท็กหาวินนี่สตางค์เลยจริงๆนะแต่โมเมนต์ผสมมาทุกคนเข้าใจปะเอ้าจบ <laughs> ไม่ทุกคนคู่เนี้ยคือนั้นบอกเลยว่าอย่า fix ว่าแบบว่าจะสตางค์วินนี่หรือวินนี่สตางค์หมายถึงว่าอย่า fix กับช่องเราเพราะว่าเราสามารถนั่งได้ทุกเรือทุกคนเข้าใจไหมเราสามารถอยู่ได้ทุกเรือไม่ว่าจะเป็นสตางค์วินนี่หรือวินนี่สตางค์แต่วันนี้ก็พยายามแบบว่าให้ทีมงานหามาแล้วนะคะก็นัทว่านัทคิดว่าแท็กมันน่าจะปนๆนะเหมือนอะไรเกี่ยวกับน้องมันก็เด้งมาหมดอะทีมงานก็เลยแบบอ่ะจะจับมาใส่นะคะแต่โดยรวมคือเราเน้นคุยเรื่องเคมีซึ่งดีมากอยู่แล้ว <laughs> คือคู่นี้เลยก็ชอบคือน่ารักอะพักหลังๆไม่ค่อยได้ตามเพิ่งมาตามดูมากขึ้นจากตอนดูซีรีส์เรื่อง VR เนี่ยแหละค่ะซึ่งหลายงานที่แบบได้ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังน่ารักกันเหมือนเดิมตอนแรกอะนะไม่มั่นใจว่าใน EP 1เนี่ยเคยพูดไหมนะแต่ตอนแรกอะนะจะแบบว่าคือโดนสตังค์ตกมาก่อนแบบเมนสตังค์อะไรแบบคือสตังค์นี่คือแบบน่ารักมากแล้วพอมาดู VR ทุกคนทำให้นัทสนใจวินนี่มากขึ้นนั้นมองวินนี่มากขึ้นแล้วตอนนี้ก็คือกลายเป็นชอบทั้งคู่แบบมากๆคือเท่ากันไม่สามารถเลือกได้คือตอนนี้กลายเป็นแบบชอบทั้งคู่ไปแล้วอะชอบในความนิ่งๆหรืออะไรบางอย่างของวินนี่ชอบในความขี้เล่นอะไรบางอย่างของสตางค์คือทุกอย่างมันแบบพอมาอยู่คู่กันแล้วคือเป็นเคมีที่แบบ ดีอ่ะเป็น partner ที่ดีต่อกันแล้วคือแบบน่ารักมากค่ะนัทชอบถ้าอยากให้ทำคู่นี้อีกอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคนก็ถ้ามีคนดูเยอะก็จะมาทำนะคะก็คอมเมนต์ดูยอดวิวอะไรอย่างเงี้ยกันมาได้เลยเรื่อยๆนะคะหรือว่าถ้าอยากให้ดูคู่อื่นบอกมาเลยว่าคู่ไหนพิมพ์บอกมาก่อนทำไม่ทำว่ากันอีกทีเดี๋ยวรอดูเพราะว่ามันก็ต้องไปตาม step ของแต่ละคู่ไปนะคะทุกคน ก็คลิปนี้อย่าลืมนะพิมพ์มาว่าอาจจะเป็นแบบวินนี่สตางค์ EP 3สตางค์วินนี่ EP 3อะไรอย่างเงี้ยก็พิมพ์มาบอกก่อนนะคะว่าอยากดูเคมีคู่ไหนอะไรยังไงแต่นัทคิดว่าโมเมนต์ผสมอยู่แล้ว <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะให้แจ้งเตือนนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้า